ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ชั้น G นะครับ จากชั้นแรกก็มาถึงชั้น G ชั้นนี้ก็จะเป็นแบบ งานอย่างนี้ อ๋อ มีแบบว่า งานต่างๆ เดี๋ยวลองเดินดู อ๋อ ทางด้านนู้นเป็น ทางด้านนู้นเป็น Starbucks นะครับ แล้วก็ จิมทอมสัน มีจิมทอมสัน Starbucks นี่แล้วก็ประมาณนี้ อ๋อ หมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบ บรรยากาศ อืม แล้วอันนี้หมดแล้ว เราต้องไป เราต้องไปอีกฝั่งปะ ฝั่งนี้ เราต้องไปฝั่งนี้ เอ๊ะหรือว่าเราต้อง เราต้องเดินขึ้นชั้นบนนี้ก่อนปะ <laughs> งง ไปทางไหนดี งง ไปทางไหนดี เอาไปทางนี้ก่อน ไปทางซ้ายก่อน อันนี้นาฬิกานะครับ นี่ไงนาฬิกา อ๋อ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบแบรนด์เนมหน่อยๆนะ เนี่ยมีแบบว่าสินค้าแบรนด์เนมอะไรเงี้ยนู่นวิเราต้องขึ้นไปชั้นบนอีกปะ นู่นชั้นบนนู่น ตอนนี้ อยู่ชั้น G นะครับ เราก็เดินนะ นี่คือตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการเดินห้างสรรพสินค้างงนะครับทุกคน <laughs> เป็นผู้ผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญในการเดินห้าง ตอนนี้กำลังงงอยู่นะฮะ ไปไม่ถูก <laughs> มันหลายซอกเหลือเกิน เดินขึ้นไป อุ้ยยังไง แล้วเดี๋ยวเราเดินออกไปดูเอ่อด้านนอกดีกว่านู่นนู่นนู่นเราไปดูตอนนู้น ไปดูสวนสาธารณะ ธารณะถูกแล้ว โป๊ะ <laughs> เล่นในคราวเดียวเล่นด้วยเล่นด้วยตัวคนเดียวแล้วก็เล่นในคราวเดียวไปเลยจบๆเนาะ ประตูนี้เปิดไหมอะเปิดจ้ะ นี่ นี่เลยนะครับ เนี่ยเขามีสองตึกนะฮะ ตึกนู้นตึกนู้นจะเป็นตึกที่เอ่อ อยู่ติดรถไฟฟ้านะครับ เนี่ยตึกขวาเนี่ยอยู่ติดรถไฟฟ้า ส่วนตึกที่เราเดินออกมาเนี่ยเอ่อ The Story เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าตึกอีกตึกหนึ่งแต่ว่าตึกนี้ก็จะเป็นแบบแนวของ เขาเรียกอะไรอ่ะ ของแบบแบรนด์แบรนด์หน่อยแบรนด์ชื่อดังหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ เนี่ยเวลาตอนค่ำหรือว่าตอนมีงานเลยเขาก็จะมีแบบ การมา เอ่อจัดแสดงอะไรเงี้ยตรงนี้นะ บรรยากาศ One Bangkok นะฮะ หลังเปิดมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะ ก็จะประมาณนี้แหละ ว้าว โอ้ ประมาณนี้ อลังการมากนี่ตรงนี้จะมีตึกอีกนะในอนาคตอ่ะ เหมือนแบบตรงที่ตรงนั้นน่ะ จะมีตึกอีกอยู่ แต่ว่าต้องดูในอนาคตอีกทีหนึ่งไม่รู้เขาจะสร้างเมื่อไหร่ ประมาณนี้ไปเดี๋ยวเข้าไปดูในตึกนี้ก่อนว่ามีอะไรอีก โอ้ตรงนี้สวยมาก <laughs> ไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ถ่ายรูปตรงนี้เป็นคลับยี่สิบเอ็ดนะฮะทุกคน คลับยี่สิบเอ็ด ตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่ง เนี่ยร้านค้า คลับยี่สิบเอ็ดเนี่ยร้านค้าในตึกสตอรี่ก็จะเป็น feel ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวขึ้นไปชั้นถัดไป มันจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ นี่ตึกสตอรี่ก็จะ feel นี้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าขายของขายสินค้าทั่วๆไปนะฮะเป็นร้านอาหารร้านคาเฟ่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าตึกแบบพาพาเลทอะตึกแรกที่เรามาจากรถไฟฟ้านั่นจะของขายของเยอะมากหลายๆชั้นโซนอาหารโซนของกินอะไรก็อยู่ตึกพาเลทนะครับ ทางนี้ โอ้ยอันนี้เครื่องหอม เครื่องหอมเขาหอมนะอันเนี้ย อ๋อนี่ด้านในก็มี ว้าว นี่เป็นเคสมือถืออ๋อไม่ใช่อันนี้ Nothing Phone ป่ะ เอ้ยไม่ใช่ ซี เอ็ม เอฟ ป่ะวิเรา ชอบมากเลยนะอันเนี้ยสวยน่ารักอ่ะ อ๋ออันนี้เป็น เฮ้ยน้องอันนี้ น้องอันนี้เพิ่งไปเจอที่ไบเทคมา อ๋อเขาจะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับเทคโนโลยี Nintendo ก็อยู่ตรงนู้นมี Nintendo ขายด้วยทุกคนไปซื้อ Nintendo กันเนี่ย อ๋อ มีแบบมือถืออะไรก็อยู่ตรงโซนนี้ ตรงนี้เขาเปิดอยู่เหรอ เขาเปิดออกไปไหนตรงเนี้ย ไม่เปิดป่ะ นี่ไงบรรยากาศนะฮะ บรรยากาศร้านค้า เฮ้ย อันนี้คืออ๋อเป็นแบบพวกเคสมือถือเดี๋ยวไปดูโซนอิเล็กทรอนิกส์ก่อนนะแต่ว่าเราจะแบบอยู่แค่ด้านนอกตามในร้านเราอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ทุกคนตอนนี้ฉันก็เดินเล่นในนี้ชอบมากเนี่ย เทคเฮาส์อ่ะ <laughs> คือถ้าแบบไม่แบบตัดใจออกมาว่าแบบเออเดี๋ยวต้องไปเดินถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะฉันน่าจะอยู่ที่นี่นานอ่ะ เนี่ยข้างในเขามีแบบร้านกาแฟนี้ด้วยนะ เปอร์เซ็นต์เนี่ย ด้านในนู้นสุดเลยแล้ววิวดีด้วยนะแต่แบบ ฉันชอบมากเลยอะตรงเนี้ย จริงๆอะอยากยืนดูอีก <laughs> แต่ว่าถ้าถ้าดูอีกก็ไม่ได้แล้วนะตอนนี้แบบค่ำละเดี๋ยวพาทุกคนไปดูโซนอื่นก่อน เดี๋ยววันหลังค่อยมาสิงอยู่ตรงนี้ ชอบ ชอบ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นู่นตอนนี้เป็นกอล์ฟ นี่เลยทุกคนตอนนี้เป็นชั้นสูงสุดของ The Story แล้วนะครับ เราขึ้นมาชั้นสามโอ้แดดอะ แดดแบบ ไอความร้อนของแดดนี้มาบุ๊บบุ๊บบุ๊บเลย นี่ นี่ตรงนี้ก็จะแบบ มี ชิลๆตรงนี้นี่เห็นไหมวิวสวยมาก นี่นะครับ วิวดีเนาะ เดี๋ยวลองเดินทางด้านนี้ดูนะครับ ร้านอาหาร นี่ชั้นบนแล้วอะ บนสุดแล้ว เดี๋ยวไปเดินก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดินดูอิเล็กทรอนิกส์เมื่อกี้คือแบบชอบมากเป็นคนชอบแบบเทคโนโลยีมากขนาดไปเดินห้างกับโปโป้นะฉันก็จะแบบวนไปแค่ชั้นมือถือชั้นทีวีชั้นคอมอะไรก็จะแบบไปอยู่ชั้นแถวๆนั้นนานๆแต่โปโป้จะไม่ชอบดู ฉันชอบแบบเทคโนโลยีทุกอย่าง นี่วิวนี้ สวย อ๋อ อันนี้คือเดินออกไปได้ไหมเนี่ย หรือว่ามันเป็นหลังคา <laughs> หรือมันเป็นหลังคาหรือเปล่าเนี่ย มีไงวิว แต่ว่าก็ไม่เดินออกไปหรอกเนาะมันร้อนเนาะ อ๋อมันเป็นแบบไปชมวิวอะไรอย่างนี้ได้ด้านนอกนะฮะหรือว่าตรงนู้นตรงนู้นก็มี รู้สึกจะเป็นร้านอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตรงนู้น เดิน บรรยากาศแต่ว่าโซนนี้ก็ชั้นนี้ก็อาจจะแบบอุ่นๆไม่ได้ถึงกับร้อนแต่มันจะอุ่นๆเพราะว่ามันแบบเจอแดดโดยตรงไงแล้วเขาทำกระจกใสด้านบนแต่ข้างล่างนี้เย็นเฉียบเลยนะ ชั้นสองชั้นชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยเย็นเฉียบเลย นี่วิวก็จะประมาณนี้ทุกคนหมดแล้วเดี๋ยวเราไปพาเลทกันนี่ไปพาเลทเขาบอกว่าไปพาเลทฝั่งขวามือ เดี๋ยวเราแบบ ลงไปชั้นล่างก่อนแล้วค่อยเดินลงเดินไปพาเลทมันจะได้เชื่อมต่ออู้ สุดยอด ตอนนี้ทางนี้ไปพาเลทนะครับตึกพาเลท ตอนนี้เราอยู่สตอรี่ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราเดินเชื่อมต่อไปกับตึกพาเลท โอ้ทุกคนเรายังไม่ได้มาตรงนี้ นี่ ฝั่งนี้ เฮ้ยจักรยาน มอเตอร์ซุงมอเตอร์ไซค์นี่หุ้ยแบบสวยมากเลยอะ เดินไปทางนี้ ดูสิว่ามี อะไรน่าสนใจ เอ้า อันนี้คือ อันนี้คือตึกอะไรเนี่ย บิ๊กโฮ นี่ไงเห็นนะ มีร้านค้าร้านอะไรแบบเยอะแยะมากมาย Yellow Stuff ตอนนี้ก็ <laughs> เริ่มเริ่มแบบ งงนิดหน่อยถึงปานกลางนะฮะว่าแบบตอนนี้อยู่ตึกไหน อ๋อ นี่พาเลทไปทางนี้ อันนี้ยังอยู่ตึก อันนี้มันเป็นทางเชื่อม อืม เนี่ยเป็นทางเชื่อม ตอนนี้เราอยู่ชั้นสอง อยู่ชั้นสองทางเชื่อมระหว่างตึกสตอรี่เนี่ยเมื่อสักครู่เรามาตรงนี้เห็นนะ เมื่อสักครู่เรามาตรงนี้ เนี่ยเมื่อสักครู่เราออกไปด้านนอกตรงนู้นนะฮะ เราไปตึกนี้มา เราไปตึกข้างๆนี้มา แล้วคราวนี้เราก็เดินอ้อมมา แล้วก็มาตรงนี้ ตอนนี้อยู่ชั้นสอง เดินเชื่อมต่อระหว่างกันนะครับ เดี๋ยวค่อยแบบว่าอีกทีหนึ่งเนาะ เดินมั่วๆแล้วนะทุกคนอาจจะไม่ได้เดินเป็นชั้นนะเพราะว่าเขามีหลายโซนเกิน <laughs> เดินสับไปสับมาเลย สับขาแตก ร้านค้า โอ้ ยอาดิดาส เนี่ยโซนอาดิดาสอยู่ชั้นสอง อยู่ตึกพาเลทนะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ตึกพาเลทแล้วนะ เนี่ยชั้นหนึ่ง อ๋อ อันนี้คือนู่น นู่นชั้นล่าง เนี่ย บรรยากาศ ทางนู้นก็มี